สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วเนาะนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำมีมีดคลิปนี้หลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นมีดสำหรับพกพาหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นไซส์ปากกาเนาะนะคะ ด้ามรวมฝัก4 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านนะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ไม้ก็ น้ำก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรเนาะนะคะ ก็จะดูมีดนะคะ สันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านนะคะสันมีดหนามากๆเลยนะคะ มีตะกรุดอยู่1 2 3 4 5 ดอกนะคะ มีตะกรุดอยู่5 ดอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายเปลวเพลิงแล้วก็เป็นเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สันมีดหนามากๆเลยเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็เก่าเดิมๆเนาะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยเหล็ก เป็นเหล็กขาวหรือเหล็กอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล่มนี้ก็สำหรับเล็กๆนะคะ ไม่ถึง5 นิ้วก็จะพกพานะคะ ใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายเนาะนะคะ ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาเนาะนะคะ ปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล่มนี้ก็ประมาณ เท่ากันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ4 นิ้วกว่าไม่ถึง4 นิ้วครึ่งตีไป4 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ ตีไป4 นิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะหลุดออกเนาะนะคะ ก็จะรัดด้วยหวายเนาะนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้แต่ ขออภัย เล็กมากหลุดไม้หลุดมือ <laughs> อันนี้ก็จะสันไม่ค่อยหนานะคะ ทุกท่านนะคะสันก็จะไม่ค่อยหนาเนาะนะคะ เป็นมีดที่แบบ เล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เวลา คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนก็จะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ตะกร้าหมากนะคะ ทุกท่าน <laughs> ถ้าเป็นคนแก่สมัยบ้านนอกเนาะเขาจะกินหมากกันนะคะ ทุกท่านนะคะ จะเป็นของมีดหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ คนแก่ก็จะชอบพก เพราะว่าเวลาสมัยก่อนเป็นป่าดงดิบ มีเวลาเผาผีนะคะ ก็จะไปเผาป่าช้าไม่มีเมมนะคะ ทุกท่านก็ คนเฒ่าคนแก่หรือว่า ลูกเล็กเด็กแดงเนาะนะคะ เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ เขาก็จะแบบว่า กลัวนะคะ กลัวสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้เจริญนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนห่างไกลความเจริญนะคะ แล้วก็เป็นกันดารแล้วก็เป็นป่าก็จะเป็นป่าดงดิบเนาะนะคะเขาก็จะมี ทำออกมาเล็กๆทำออกมาง่ายๆนะคะ เป็นช่างชาวบ้านที่มาทำ ที่วัดนะคะ ท่านก็จะให้คนเฒ่าคนแก่เนาะนะคะ บูชาไปราคาไม่สูงนะคะ ราคาไม่สูงนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านได้ไปแล้วท่านก็จะเก็บไว้นะคะปกปักรักษาเวลาท่านเดินไปไหนท่านก็จะใส่ตะกร้าหมากหรือว่าใส่ ตะเป๋าตะพายนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะทุกท่านนะคะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะเป็นเปลวเพลิงนะคะทุกท่านนะคะ แล้วก็สันก็จะฝังตรงนี้ค่ะทางนี้ก็3 4อันนี้ก็5ดอกเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะรัดด้วยหวายนะคะตรงด้ามเขาก็จะเป็นมนๆนะคะทุกท่านก็จะออกมาแบบสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบหลายไซส์นะคะทุกท่านหลายไซส์หลายรูปแบบนะคะเพราะว่า ของหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านนะคะทำออกมาหลายรูปแบบนะคะ เป็นช่างชาวบ้านนะคะที่ไปทำที่วัดแล้วก็ ให้หลวงพ่อนะคะทำเยอะๆทำเป็นล็อตออกมานะคะทำออกมาหลายรูปแบบแล้วก็หลวงพ่อท่านจะมีวิธีนะคะ เอาทำพิธีปลุกเสก รวมกันทีปลุกเสกนะคะหลายร้อยเล่มนะคะทุกท่านนะคะ ท่านจะทำพิธีปลุกเสกนะคะ จะทำออกมาแบบว่าให้ญาติโยมหรือว่าให้ ลูกศิษย์ลูกหานะคะบูชาไปปกปักรักษาเนาะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านนะคะ ผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วนะคะรัดด้วยหวายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะน้ำก็จะให้ดูเนาะว่า EP นี้มีแต่มีดหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านนะคะจะได้แต่ว่า <laughs> มีทางเลือกบางคนก็จะอาจจะชอบแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะนะคะ ชอบทรงนะคะทรงของเขาอาจจะเป็นหลายทรงหน่อยนะคะทุกท่านนะคะ ทรงเล็กทรงใหญ่ทรงแบบว่ามีดปากกาไซส์ปากกาหรือว่าเป็นไซส์ยาวขึ้นมาหน่อยนะคะทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นเล็กๆก็มีใหญ่ก็มีนะคะแล้วก็เป็นสำหรับพกพาก็มีเป็นควานช้างก็มีนะคะ อันนี้ก็เก่าเดิมๆเนาะทุกท่านนะคะเป็นมีดคล้ายๆทรงใบข้าวทรงเป็นมีดดาบเล็กๆนะคะเขาเรียกทรงใบข้าวนะคะทุกท่านนะคะก็จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะให้ทุกท่านได้รับชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นมีดชาวบ้านนะคะทุกท่านเป็นมีดชาวบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะด้ามรวมฝักก็10 นิ้วนะคะทุกท่านนะคะ สมัยก่อนนะคนเฒ่าคนแก่ถ้าบูชาไปแล้วท่านจะใช้ตลอดนะคะทุกท่านนะคะท่านก็จะพกนะคะพก ไม่เปลี่ยนมือนะคะท่านก็จะใช้ของท่านตลอดเวลาพาท่านเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่า ไปไร่ไปนาไปป่าไปเขาเนาะนะคะเขาก็จะพกนะคะทุกท่านนะคะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนาะนะคะเขาก็จะ ใช้เดี๋ยวค่ะเขาไม่เน้นสวยงามนะคะเขาไม่เน้นสวยงามนะคะเน้นที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่านนะคะ กับ10 นิ้วเท่ากันเลยนะทำออกมาง่ายๆนะคะทุกท่านนะคะเป็นช่างชาวบ้านสมัยก่อนไปทำที่วัดเนาะนะคะ นึกได้แบบไหนก็ทำออกมาแบบไหนก็จะนะคะ ใช้เขาก็จะใช้กันแบบสมัยก่อนใช้แบบว่าไม่ต้องสวยงามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะฝังตะกรุดแล้วก็เป็นเปลวเพลิงเนาะนะคะ ข้างก็ไม่โยกไม่คลอนนะคะ แน่นนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรงปลดนะคะ ทุกท่านเป็นมีดทรงปลดเนาะนะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดชาวบ้านจริง ๆนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ EP นี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ